เปลี่ยนปืนสามยันเปลี่ยนศพเปลี่ยนปืนเฮ้ย
ต้องเปลี่ยนปืน
ทำไมวะ
ไม่ได้ตั้งใจชนชนรถมันออกเฉย
ไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวโอ้ยไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวตายไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวตายไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวตายไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวตายไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวตายมึงไหวมึงไหวมึงไหว
มึงปั๊มให้ก่อน
กลางเราตกออกเยอะ
คิวเหี้ยอะไรกูยังยืนยังครบอยู่
หาเพื่อนด้วยหาเพื่อนด้วย
ตายเยอะเหี้ยอะไรเฮ้ยชนดูคนดิเหี้ย
ๆ ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวสิบเจ็ดนะในวอลตายเยอะนะ
แล้วกูจะบอกให้นะเรื่องอะไรเตรียมใจ
บอลส้มแล้วบอลส้มแล้ว
ไอ้ตัวรุดบอก
ไอเหลือเหลือคนเดียวใช่ไหม
ถ้าถ้ามึงจะโดนอ่ะมึงสวนมาปั๊มจรวดอ่ะ
ได้ได้ได้
กูรออยู่
โมงนี่ละถึงอุโมงค์แล้วไอ้ฟ้า
ไปเลยรออยู่ปั๊มจรวดข้าง
รอก่อนรอก่อน
ง่วง
ใช่ไหมมีแค่พี่ออสใช่ไหม
จอดแอบอยู่ไม่เจอเฉยเหี้ย
เมื่อวานผมเห็นนะกลืนอะ
อะไรวะ
พยายามเคลียร์ให้ขาดเลยเมื่อวานเราเล่นดีนะกลืนแล้วแบบมีสตินิดนึงแล้วก็เคลียร์ให้มันขาดขาดไปเลยอะ
ยังไม่ทำใจ
ใช่วันเนี้ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงโค้งแล้ว
มึงเสนอได้เลยนะเว้ยใครจะทำบ้าน
เออพี่ดำใจมาแล้วฮะพี่ดำใจมาแล้ว
ทำเลยทำมาเลย
ฮัลโหลเสนอตัวเด่นใครทำบ้านอ่ะ
เออมีใครอยาก
พี่ย่าอยู่ไหนพี่ย่า
นะพี่ถึงละ
กลางอ่ะเดี๋ยวกูดูให้ก็ได้
ครบครบ
กูเองกูเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกให้กลับบ้านตรงไหนอ่ะเดี๋ยวกูบอกกูบอกเอง
มึงเหม่อกันปะเนี่ยขับขึ้นมาลูกขึ้นมา
มามา
เพื่อนไม่ใช่ว่า
ไปเดี๋ยวกูปิดท้ายเองขึ้นไปขึ้นไป
เพื่อนจะเล่นไม้หมดนะเว้ยรอมันจุ่มก็ได้ตัวชุบชัวร์ๆไม่ต้องวิ่งไปรีบแทงเดี๋ยวมงไม้มัน
อยู่ข้างบน
กันเนี่ยใครจะปิดตัวชุบใครจะถีบคุยกันดีๆไม่ต้องแย่งกันเล่นอ่ะ
มึงมึง แล้วมึงพาพวกกูไปอ่ะทางไปอ่ะ
โอ้ยทำไมรู้สึกมันคุ้น
ผ่านวงทุทุเรียนน้องคอยมึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวตามไป
ไหนอ่ะ
ชนกันเอง
วิชั่นใครอ่ะเนี่ยเหรอพวกมันเนี่ยเหรอ
เพราะมันอยู่ในปั๊ม
เจอแล้วเจอแล้ว
ไปดิไปดิเอาดิ
ปั๊มเรา
ปั๊มบนปั๊มบน
เร็ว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 
เอาเลย
นอนนะมันนอนมึงดูด้วย
มึงมึงเล็งไอซีวันไอสีชมพูดิเล็งซีวัน
เล็งรถรถที่มันเด่นไว้ก่อนอ่ะรถรถเด่นๆเอาไปก่อนเลย
เข้าไปข้างในนะเข้าไปข้างในซีวันเข้าไปข้างใน
พูก่อนสีชมพู
พี่น้ำใจคน stream เยอะนะพี่
มึงฟังกูด้านหลังมันตกด้านหลังมันตกมึงมึงฟังกูนะไอตรงปั๊มมึงมึงโยกมาหลังเขาได้ไหมกูเอาตัวหลุดมาหนึ่งตัวเนี่ยมันลงซ่อมรถเนี่ยมันตกมาตัวเดียว
พูดด้วยพูดอย่างเงียบอย่างเงียบช่วยเพื่อนพูดด้วย
ตรงไหนตรงไหน
อยู่ตรงไหนตรงไหน
ด้านหลัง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  หลังเขาเลยหลังเขา
เขาอ่ะมันเขาอ่ะ
หลังเขาหลังเขาหลังหลังไอ้
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
หลังแลนหลังแลนหลังแลน
ไปไปไปหลังแรก
กูอยู่หลังแลนแล้วเนี่ยกูอยู่หลังแลนแล้ว
หลังแลนมาอีกด้านหลังอีกด้านหลังอีกลงเขามามึงเห็นรถกูนี่นี่นี่มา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 
ยิงดิยิงไปดิ
หอบเลยนะหอบเลยหอบ
ไปตรงนี้นะกูบังคับไปตรงนี้นะ
ยิงไว้กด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 ไว้กูซ้ำให้
แล้วหอบ
กดกด
กดแล้ว
คนเดียวพอคนเดียวคนเดียว
มานี่นะกูบังคับไฟตรงนี้นะกูบังคับไฟตรงนี้นะ
มันมาแล้วนะเพื่อน
มึงวนรถด้วยวงรถด้วย
ให้โดน
วงรถด้วย
โดนได้อย่าง
มันวนกลับมามันวน
คุมดาดำคุมดา
กดไปกดไปกดไป
เฮ้ยมึงไปอยู่บนเขาก็ดิรถอะปืนอะมึงอยู่ข้างล่างเสียเปรียบ
มึงอยู่รอบๆเลย
ตายตายตาย
คมดาคมดาเอาคมดาดิเอาคมดามัน
ห่อได้ห่อนะห่อได้ห่อนะ
ไม่แล้วพี่ไปยิงหนูทำไมพี่
ช่วยช่วยกัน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 เพื่อนช่วยกันเพื่อน
กดกูนะอยู่ตรงกูนะเพื่อนอยู่ตรงกูอยู่
มันมันรู้นะเราจะห่อ
พี่พี่เราเรากันเอง
มันมานะมันเหินมาแล้วนะ
บอกเพื่อนนะเว้ย
พี่มาโตซิงขอซ่อมแป๊บนึงนะ
เขาไม่อยู่นะ
ขับรถต่อตามเว้ย
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
มันชุบเพื่อนนะมันชุบเพื่อนนะ
ตกรถมันตกรถมันตกรถคนนึงมันตกรถคนนึง
ตกรถเยอะ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ยิงมาดิ
เฮ้ยช่วยตัวไอ้ขึ้นหน่อยช่วยตัวไอ้ขึ้นหน่อยช่วยตัวไอ้ขึ้นหน่อยโฟกัสตรง
ลงไหมไฟกลางลงไหม
ลงนี่ไฟกลางลงไปเลย
ลงไฟกลางลงไปเลยลงได้ได้เอาตัว
ที่เหลือวน
ได้
ชุบอยู่เห็นปะมันชุบอยู่เห็นปะ
เนี่ยมีวิ่งล้มล้มอีกล้มอีก
กลางลงเลยพี่
เอาตรงนี้ให้หมดเอาตรงนี้ให้หมด
เอ้ยชุบเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนไฟกลางดิเพื่อนไฟกลางเพื่อนไฟกลางหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อน
หน่อยนะเซโนโน่ข้างนอกกับมันหมดอยู่นะ
มันมันมันสั่งลงแล้วมันสั่งลงแล้วมันสั่งลงแล้วสั่งลงแล้ว
เฮ้ยปืนมึงวนดีๆ
ล้มอยู่นะล้มอีกนะล้มอีกนะ
ไม่ต้องรีบลงปืนไม่ต้องรีบลง
กูลวงนะไอ้ยิงให้หน่อย
ไหน
มันยิง
ลงมาทำดิลงมาทำดิ
ให้เอาแท็กกับเซโนโน่หน่อยกูเห็นป่ะ
ยิงไฟกลางเยอะยิงไฟกลางเยอะยิงไฟกลาง
ไฟกลางเลยมากูล่วงนะใครใครไฟกลางลงมาเลยใครไฟกลางลงมาเลย
แป๊บนึงนะ
เพื่อนวนดีๆเพื่อนวนดีๆเราเยอะเราเยอะเพื่อนวนดี
ลงมา
ลงมาเลยลงมาเลยไฟกลางไฟกลางลงมาเลยไฟกลางลงมาเลยตัวไหนไฟกลางอ่ะ
เจนโตโน่ดำเจนโตโน่ดำเห็นไหมมึงเห็นไหมเจนโตโน่ดำ
มีแท็ก
แหกปากกันหน่อยแหกปากกันหน่อย
คมดาตกคมดาตกอะ
ปืนมันล่วงปืนมันล่วงปืนล่วงหัวชมพูอ่ะ
ไอ้ไฟกลางเรากินนะไฟกลางเรากินนะ
ไฟกลางกินไฟกลางกินมึงมามึงมา
อ่าประตูหลุด
ปืนล่วงเอาปืนมาดิปืนมันหัวชมพูอ่ะเอาปืนมาดิ
ออกไปออกออกไป
เอาปืนดิปืนมันล่วงหัวชมพูอ่ะมึงเอาปืน
พี่ยาชุบเพื่อนหน่อย
ปืนล่วง
กอนำทำอะไรก็กอนำทำอะไรก็สวยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ยิงหน่อยยิง
ยิงยิงผมหน่อยยิงผมหน่อยเซนโตโน่เซนโตโน่ที่อยู่บนเซนโตโน่
ไอ้เพื่อนเพื่อนโดนฝั่งนี้ฝั่งริมเลมาหน่อย
ไม่มึงมารวมตรงกลางไฟ
เอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อน
ยิงตรงกลางหน่อยเฮ้ยยิงตรงกลางหน่อย
ไอ้กลางไว้มากลางไฟเยอะ
มามามาค่อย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 ได้อยู่
มันปล่อยเพื่อน
ฝั่งนี้หน่อยมาฝั่งนี้หน่อยมาฝั่ง ยิงยิงกลางหน่อยกูโดนยิงไม่หยุดเลย
ปืนวนไว้ปืนวนไว้
เฮ้ยมึงกดมึงกดหัวชมพูหน่อยมึงเอามันมันเอาศพเพื่อนไปมึงเห็นไหมหัวชมพู หัวหัวชมพูมันเอามันเอาศพเพื่อนไป ฝั่งฝั่งรถสีส้มฝั่งรถสีส้มศพเพื่อนเยอะ
กูอยู่ฝั่งนู้นไม่รู้ตรงกลางอยู่นี่
มาชุบเพื่อนหน่อยมาชุบเพื่อนหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยตรงกลางผู้หญิงเห็นเห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นผู้หญิงไหมตรงกลาง
ไม่ยิงไม่ค่อยออกเลยอ่ะ
มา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 
ไอ้เหี้ยทุเรศจัดเลยครับชนกูเว้ยไอ้เหี้ยกูจะเอาเพื่อนอ่ะ
ไหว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 เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆค่อยค่อยค่อย
กูเองกูเอง
ไม่คือแบบมันยิงไม่ออก
วนนี้วนนี้วนตรงนี้วนตรงนี้ยิงไงยิงไง
กลับไฟกลาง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 
ยิงหน่อย
มาไหนดิ
เปลี่ยนปืนสามยันเปลี่ยนศพเปลี่ยนปืนเฮ้ย
ต้องเปลี่ยนปืน
ทำไมวะ
ไม่ได้ตั้งใจชนชนรถมันออกเฉย
เสี่ยวพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวโอ้ยไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวตายไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวตายไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวตายไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวตายไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวตายมึงไหวมึงไหวมึงไหว
มึงปั๊มให้ก่อน
กลางเราตกออกเยอะ
คิวเหี้ยอะไรกูยังยืนยังครบอยู่
หาเพื่อนด้วยหาเพื่อนด้วย
ตายเยอะเหี้ยอะไรเฮ้ยชนดูคนดิเหี้ย
ๆขอโทษค่ะ
เดี๋ยวสิบเจ็ดนะในวอลตายเยอะนะ
ในวอลเราตายเยอะนะ
เฮ้ยปืนยิงหน่อยดิปืนช่วยยิงหน่อย
โอ้ยกูลอง
เอาปืนมาล่วงมึงมาเอาดิคมดาล่วงคมดาล่วงมึงเอาปืนดิมึงเอาปืนดิ
ตรงกลางไว้ตรงกลางไว้ตรงกลางไว้เยอะตรงกลางไว้เยอะมันจะหมดแล้ว
ไอ้
มันจะหมด
ไว้อยู่ไว้
ไอ้ตุ่นโดน
ศพดี
มาไปกลางไปกลางนะเพื่อนรีบมานะ
หากูหน่อยกูกูกดมันอยู่
ค่อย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 ๆอย่าห่วงบัฟอย่าห่วงบัฟโฟกัสตบโฟกัสตบ
ลุงลุงเอาศพไอ้ไอ้ไอ้ตุ่นนั่น
เอาไปกลางเอาไปกลาง
ลุงเอาศพตุ่นลุง
เอ้ยขอโทษพี่
ยิงยิงยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย
เอ้ยพี่ขอโทษขอโทษขอโทษ
มันมันเอา
สามย่านมึงบอกเพื่อนเข้าวอด้วยกลางไหนกลางไหนพี่เนี่ย
เปลี่ยนปืนสามย่านถือศพเปลี่ยนปืน
ข้าง
ถือศพเปลี่ยนปืน
ให้กูกดให้
ถือศพเปลี่ยนปืน
สามมันสามมัน
กูโดนยิงกูโดนยิง
ผมไล่ชุบ
เอาศพหน่อยเอาศพหน่อยขึ้นหลังขึ้น
มึงเห็นไหมมันวิ่งมันมันมันวิ่งไปทางซ้ายหนึ่งตัว
เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำข้างหลังช่วยหน่อย
ไอ้ช่วยเพื่อนหน่อยตัว
มีปืนไหมมีปืนไหมมีปืนไหม
เอาผมไป
เอง
บนบนยอดอะที่มีรถไอ้ไอ้เซนโน่ฮัลโหลน้อง
ชุบเลยชุบเลยสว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 ย
เลยดับเลย
ใจเย็นเจ็บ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 
เหี้ยอะไรไอ้โง่เป็นไร
เพื่อนในวอลเหลือน้อยนะ
ลงชุบเพื่อนกูลงชุบเพื่อนกูลงชุบเพื่อน
ขอโทษครับ ไอ้เคี้ยแม่งกูแม่งชน
ไอ้ดูศพเพื่อนดูศพดูศพเพื่อนหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนเพิ่มหาเพื่อนเพิ่ม
อยู่ไหน
เพื่อนอยู่ตรงพุ่มหญ้าครับพี่
แลนดำแลนดำไอ้โมจิมาเลย หลังแลนด
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยตรงนี้วิ่งมา
ยิงให้หน่อยตรงกลางให้ตรงกลางยิงให้หน่อย
ทางซ้ายทางซ้าย
ตรงกลางโดนยิงไม่อยู่เลย
หรือเพื่อนเลยหรือเพื่อนหาเพื่อนชุบไปเยอะเลย
เพื่อนอยู่ไอ้ตรงลานฮอครับ
มันไปกาเพื่อนไปกาเพื่อนไปกาเพื่อนเนี่ยต้องลานฮอมาหน่อยมาหน่อย
ลานฮอ ลานฮอ
เฮ้ยมันกัก
ทะลุมาทะลุ
ยิงให้หน่อยยิงให้ตรงกลางอ่ะโอ้โหที่คนยิงไม่หยุดเลยว่ะคนเนี่ย
ยิงหัวจะม่วงหน่อยดิปืน
มันเอาศพไปทำ
มันจะยัดศพไปทางปั๊มมันยัดศพไปทางปั๊ม
เปลี่ยนปืน
แป๊บนึงนะซินต้องซ่อมรถนะพี่
เฮ้ยวนมาวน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 มาข้างบนวนมาข้างบนบนบนเขาบนเขาเพื่อนบนเขาบนเขาปั๊มบนเขาปั๊มบนเขาปั๊มเพื่อนบนเขาปั๊ม
อยากลงไป
เอ้ยมึงเอามันก่อนมึงเอามันก่อนมึงเอ้ยมึงเอาเพื่อนก่อนดิ
ไฟกลางหายเยอะนะกูบอกเลยไฟกลางหายเยอะนะ
เอ้ยมึงเอาเพื่อนก่อน
คาเท้าเขาหลายศพแล้วนะ
กลางหายเยอะมากเพื่อนจะโดนหมดแล้วไฟกลางอ่ะ
อืม
ไฟกลางหายเยอะมากไฟกลางหายเยอะมาก
เราหาเพื่อนก่อนเราหาเพื่อนก่อน
เอ้ยบนเขาบนเขาบนเขาไปบนเขากับบนเขา
ไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปไม่เป็นไร
แป๊บนึงนะ แล้วไง
มันเอาศพเพื่อนขึ้นบนเขานะไปทางปั๊ม
วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปเลยวิ่งขึ้นไปวิ่งฝืนอยู่
เดี๋ยวนะเหลือกูคนเดียวละ
มันถือมันถือไอ้มันคาตีแล้วนะต้องต้องรวมเพื่อนนะ
คาตีนเยอะไหมตอนเนี้ย
คุยกันคุยกันคุยกัน
ต้องรวมเพื่อนนะ
กลางเหลือสามสิบ
ไฟกลางเหลือกี่คนอ่ะพี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ออกไปอีกไปบนเขาก็ได้เดี๋ยวอยู่บนเขาเนี่ยยิงแล้วยิงแล้วลุงยิงแล้วยิงแล้ว
มึงยื้อไว้ก่อนมึงยื้อไว้ก่อนกูลังลีกูลังลี
พี่ทำไม
ไอ้เหี้ยนั่นหมดแล้วปะมาแอบก่อนเลย
ลอนลอนลอนวิ่งมาตรงสิ่ง
ไอ้ใครที่ชุบเกิดมาพี่รถจะแอบก่อนเลยเว้ย
ชนโลกไปชนโลกไป
กดแล้วผมกดแล้วผม
ไปเล่นไปเล่น
ผม
ผมล่วงอยู่ท้ายไฟนะ
มันกลืนเหรอ
กดไว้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 
เป็นร่วงนะเมื่อกี้ไม่ช่วยยิงให้
มันเอาศพเพื่อนบนปั๊มกดไว้เรื่อยๆกดไว้เรื่อยๆกดไว้เรื่อยๆมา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 
มึงซ้ำหน่อยมึงซ้ำหน่อยมึงซ้ำหน่อย
จะกลับเข้าไฟไหมจะกลับเข้าไฟไหม
กดไว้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 สวยสวย
กลับเรารอสวน
สวยสวยสวย
แล้วเราโดนเกินแล้วนะ
นี่ไง
เล่นทุเรศจังวะมันหิ้วเพื่อนเราแล้วเพื่อนเรามันไม่ปล่อยเพื่อนเราตีคืออะไรวะ
ไม่เป็นไร
กูเห็นแล้วเฮียเมื่อกี้
แก้มันเดินออกห่างหน่อย
กูเยื่อง
พี่ครับ
ชอบชิวเลยเว้ย
ครับ
ไอ้เหี้ย
ครับ
ชิวๆอ่ะไอ้สัตว์แล้วมึงไหวกับกูป่ะอ่ะมึงมึงกับกูได้หมดนะไม้
แบแบแบสรุปใครเกินมาน้อง
ไอ้เหี้ยมึงฟังกูนะมันบอกกูซ้ำไม่เป็นกูซ้ำให้มึงตายสิบตัวไอ้ควายมึงยาอ่อน
ไม่สรุปใครเกินนี่
มึงมึงจะไหวกับกูป่ะ
พี่ไม่ไหวพี่พี่ครับ
มึงจะ
พี่
กูบ้างไหมกูถาม
แล้ววันนี้ชนะแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว
กูอยากมีบทเหรอแค่กูยืนเฉยๆก็ดังกว่ามึงอ่ะไอ้เหี้ย
ง่ายกว่า
ยาอ่อนไม่เห็นรู้จักมึงเลย
ง่ายกว่าเมื่อวานเยอะเลย
เหี้ยอะไรฮะมึงเป็นเหี้ยกู
ศพบนหลังคาอีกนะขึ้นมาเอาหน่อยอีกศพนึงอ่ะ
ไหนไหนมามาคุยคุย
สุดบนหลังคา
บนหลังคา
ไอจินปะเนี่ย
ใช่จ้า
อ่าชัวร์ชัวร์ต้มชัวร์
ไอชุดบนหลังคาไหน
เนี่ยคนบอกมันเอาผมแก๊งแตกเลยพี่อย่าเอาทำไงเนี่ย
มีจะบอกมีคนบอกผมว่า
ลงมาถือศพเลยกูจะไปช่วยปืนหลัก
คิวจะแตกเนี่ย
เนี่ยแม่งศพเกินนะเพื่อนคนคนไม่พอคนไม่พอ
เขาหนีไปหมดแล้วเขาหนีไปหมดแล้วเขาหนีไปหมดแล้วเขาจะรอ
เฮ้ยน้องน้องเฝ้าศพให้หน่อยดิ
ใครมือว่างมาศพทิ้งกูหน่อยเหมือนกูกูมีศพทิ้งอยู่ใครมือว่างมาศพทิ้งกูหน่อย
แย่งกู
เป็นคันไหน
ตัวลบ
เนี่ยคันนี้คันนี้
ตายอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยเอ้ยใช่ไหมเนี่ยเอ้ย
ไม่ใช่รถกู
ไอ้ฝากศพแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปดูศพแป๊บไม่รู้ว่ายังอยู่
สวยสวยสวยพอแล้วพอแล้วสวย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 พอแล้วพอแล้ว
ความจริงเมื่อกี้ถ้าซินออกอ่ะซินก็รอดเว้ยแต่แม่งไม่ได้ออกไง
ไอ้เหี้ยนี่มีรถกูด้วยว่ะขอโทษขอโทษพี่ขอโทษผมหารถเอง
เอากูอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไร
อ่าพี่พี่เดี๋ยวผมขอไปพารถ
มามามา
ขอไปพารถไปนึงนะ
มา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 
เฮ้ยอยากแตกอ่ะอยากแก๊งแตกอ่ะโอ้ไม่แตกอ่ะโทษทีอ่ะ
ให้มือว่างศพเลยครับกลางไฟตรงไฟอ่ะ
เหี้ย
พาพาพารถหน่อยพารถหน่อย
แก๊งไม่อื่นอย่างอื่นแตกก่อนนะดิอย่างเงี้ย
เนี่ยมันมีคนถือเลยเนี่ยเอาศพหน่อยจะได้จับกลุ่มจะได้
มันพาเพื่อน
หมอมานะพี่หมอมา
พาเพื่อนไปเซ็ตเซ็ตรถอยู่ใจเย็นครับ
วันนี้มึงนิ่มกว่าเมื่อวานอีกเนาะวันนี้มึงนิ่มจัดไอ้นี่
ใช่นิ่มจัด
นี่นี่นี่ก่อนมานี่ก่อนนี่ไอ้ตัวนี้ยัง
เฮ้ยอย่านัวเลยขอคนเดียวพูดได้ปะ
อ่านี่ตัวนี้เอาไปเอาอาหารหมาไปแดกน้องเอ้ยจะได้ฉลาดอยากกินข้าวเลย
เอ้ยปิดกระเป๋าเปล่าวะเมื่อกี้ไม่ได้ปิดกระเป๋าแน่เลย
เอ้ยเดี๋ยววัวเอง
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กลุ่มนะ
รถกูอยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว
กลุ่มนี้ขาดสามกลุ่มนี้ขาดสาม
ทำไมเหลือทำไมเหลือ
ไอ้ไอ้ข้างนอกไล่อยู่ป้ากูจะไปช่วย
พี่จ้องคนนี้เจซินไหมเนี่ยคนเนี้ยใช่ไหมเนี่ย
น่าใช่
เฮียเฮียตัวตัวตัวที่เฮียมันได้ของยัง
เอ้ยจับกลุ่มก่อนจับกลุ่มก่อนเฮ้ยคันหนึ่งคันหนึ่งตัวนี้คันหนึ่งตัวนี้คันหนึ่ง
เฮียยืน
ศพเหลือหนึ่งศพเหลือหนึ่ง
ไอ้ดาวสงสารพี่ซินว่ะเฮียมาอยู่แก๊งโง่ๆแบบนี้
ไม่มันกินข้าวแล้วมันมันไม่
เออเขาเต็มใจ
มันนิ่มเกินอ่ะวันเนี้ยเอาอาหารไปแดกกับน้องเอ้ย
พี่มีศพเหลือเนี่ย
จะได้ฉลาดฉลาดทำฟอร์มใส่หน้ากากไอ้เหี้ยทำไมอัปลักษณ์หรอ
มามาวันนี้เรามาแก้ตัวแล้วเนอะ
เฮ้ยมีใครยังไม่อุ้ม
ยืนนานจัดยืนนานจัด
ไม่ตายเลยวันนี้ไม่ตายเลยเชล
คือชนะ
ทำไมไม่ให้คนอื่นมาอุ้มแล้วเอาก๊อตไปคุม
คุมไฟนะโอ้เมย์นี่โอ้เมย์โอ้เมย์
ต้องเร็วต้องเร็วๆนะต้องเร็วๆนะ
โอ้เมย์ก๊อตมึงคุมไฟไปอ๋อลุงทนอุ้มเหรอได้ครับ
มีท่าหาหารถ
รีหลอดด้วยนะจังหวะ
หารถเลย
ไปไปไปเอารถมาไปเอารถมาไปเอารถซ่อม
เออประจำรถเลยประจำรถเลย
รถครับ ไม่มีห่อบอกนะมีห่ออยู่ห้าห้าอัน
ไอ้ดาวมันไม่รักไอ้ห่างมันรักกูมากกว่ามึงไอ้เหี้ย
เหลือผมเหลือผมมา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 มาผมมาผม
ไอ้ดาวไอ้สัตว์ไม่เอาศพไปด้วยนะไอ้เหี้
เราพี่ไปด้วย
นี่ศพใครอ่ะ
นี่พี่คันนี้คันนี้เราเราไปคันนี้สองป่ะ
ไอ้หัวเหลืองโคตรปากดีไอ้แก๊งมันอะไอ้เหี้ย
พี่ม้าไปไหนมานี่ดิ
พี่
พาพี่ชินไปทัวร์หน่อย
เลยผมอยู่หลังไฟพี่ขับแท็กมาขับแท็กก็ได้
มีกูมีพี่ไม่มีเหรอ
ไปพี่จะเอาแท็กไหม
โอ้ไปขอดิ
พี่จะเอาขับแท็กไหม
นี่มัน
พี่จุงมีห่อเหลือ
ไม่มีไม่มี
พี่ม้าไม่มีอ่ะไปเอาพี่ตุลาไปเอาพี่ตุลา
คนไหนวะ
ตรงกลางตรงกลางไปบอกตรงกลาง
เฮ้ยด้านด้านหน้ามีหมอมีตำรวจป่ะด้านหน้ามีหมอตำรวจไหม
โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
มามา
ออกไปสองครับออกไปสองมีแท็กมีแท็กกับเซนโตโน่สีขาวจับรอเลย
Thank you
ได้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 ก็ให้แล้วก็ให้แล้ว
เอาไหมเอาศพบอก
อันนี้พูดได้ป่ะพี่ช่อง ไม่ห่อไม่หล่อแต่ห่อกลับอ่ะ
ไม่หล่อแต่ห่อกาบ
เฮ้ยช่อง
ไม่หล่อแต่ก่อกวน
ชิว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 จริงชิวจริงพี่โก้ชิวจริงวันเนี้ย
เอาพี่เอารถผมไปไปหน่อยไม่เป็นไร
พี่โกมีแล้ว
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ไอ้ปลาตุลามารับกูหน่อยกูให้พี่เลียวอุ้มแท็กไปกูอยู่กลางไฟนี่ไม่นี่ไม่นี่กูเอง
พร้อมแล้วเนี่ยพร้อมแล้วจะเอายังอ่ะ
รอช้าช้ากว่าเมื่อวานเยอะเลย
เฮ้ยรับไปด้วยไปด้วย
มันจะได้อีกไฟหนึ่ง
รอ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 
รถรถให้พี่พี่เลียวไปให้ขับแท็ก
เขารอเขารอไอ้ไม่ใช่หมอหมอเขาจะเข้ามา
เดี๋ยวผมเอา อาร์ แปด ไปได้ไม่เป็นไรป้าหัวพาว
เอากูพร้อมแล้วเนี่ยเอาพร้อมยังอ่ะ
นับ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 
สามสองสามทุ่มห้า
ไม่ไม่สามทุ่ม
เอาไอ้เหี้ยห่อแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ดาวไอ้เด็กเหี้ย ไป
ไอ้เหี้ย
ดาวแม่งยังไม่หนึ่งเลยเฮียเพิ่งสามสองมึงไปเลยเหรอ
หนึ่งในใจอะดิ
เหี้ยไอ้ดาวไอ้เด็กเหี้ย โอเค เดี๋ยวค่อยกดตอนอะไรละกัน
โอ้โหชิบหายแล้ววันนี้กู
กูถามจริงเหอะดาว
ดาวขึ้นเขาดิดาวดาวขึ้นเขาก่อนเนาะ มันมันน่าจะสวนเมืองออกมาขึ้นเขาไปก่อนก็ได้ สามแปดสามเก้านู่นน่ะพี่ มึงขับเบาๆดิไม่ต้องเหินน้องไม่ต้องเหินขับเลย
เปิดเพลงฟังกันดีกว่า ถ้าเธอจะ